มันอยู่ในป่า
ตรงป่าข้างถนนแหละครับมันเดินเข้าบ้านเขา มันจะเข้าบ้านเขาเอาเจ้าของบ้านเขาออกมาเจอ
มัดหัวด้วยไหม
ไม่ใช่
น่ะเห็นไหมตามองกล้องไปไหนเห็นไหมน่ะ โอเค อันนี้จับได้ที่ไหนหมู่ไหนครับผม
หมู่สามครับ
หมู่สามกลุ่มหักมั้ง
หมู่สามกลุ่มหัก
ครับ
เรื่อง
ใช่
หมู่สามกลุ่มหัก
ไม่เข้า
อ๋อเดี๋ยวนะ
กัดไม่เข้าไปที่แบบ โอ้ตะไคร่น้ำเหรอเนี่ยโอ้โห
เหนีย
โอ้แน่โหมัน
หนังกระเป๋าเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้เอาไปทำร้าย
ได้อันนี้ไปจับจระเข้แบบไหน
ครับก็เมื่อเวลาตี 2นะครับได้รับแจ้งจากสภ.หนองแคให้ตรวจสอบประชาชนพบเห็นจระเข้เดินอยู่ในบ้านนะครับก็ได้ไปตรวจสอบพร้อมลูกข่าย ร่วมกตัญญูนะครับจุดหนองแคนะครับก็ถึงที่เกิดเหตุก็เป็นจระเข้ที่ประชาชนเขาแจ้งไปนะครับก็ได้ทำการช่วยกันจับโดยใช้วิธีการแบบชาวบ้านนะครับใช้ผ้าดิบคลุมปิดตาจระเข้ครับ ครับแล้วก็ช่วยกันจับขานะครับแล้วก็หาฉีกผ้าดิบมัดขาก่อนนะครับแล้วก็มัดปากที่บ้านที่เจอไม่ทราบบ้านเลขที่ครับรู้แต่
อยู่ทางไหน
หมู่3ครับตำบล
หมู่สาม
กุมหักครับ
หมู่สามตำบลกุมหัก
ครับอำเภอหนองแคครับ
ครับมันอยู่ตรงคลองเลยพิพัฒน์ใช่ไหม
ใช่ครับติดคลอง
มันติด
บ้านคนนั้นอยู่ใกล้คลองไหม
ก็ฝั่งตรงข้าม
คนละฝั่ง
ฝั่งถนนกันนะครับ
จระเข้ตัวนี้เคยมีคนชาวบ้านเคยเห็นบ้างไหมยังคาดว่า
น่าจะเพราะว่ามันมีโซนแถวทางคลอง10อะที่เขาเห็นใช่ไหมครับ แต่ก็ยังจับไม่ได้
แต่ไม่รู้
จะเป็นตัวเดียวกันแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่า
แล้วเราคิดว่าจระเข้เนี่ยจะมีอีกไหมหรือว่ายังไง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาพูดมีอ่ะมีไหมคิดว่าถ้าตัวนี้จะมีไหม
ชาวบ้านเขาก็ไม่ทราบว่าหลงเหลืออยู่อีกกี่ตัวครับ
แล้วจากนี้ไปเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาไว้ไหน
ก็
เดี๋ยวติดต่อประมงมารับ
เขามารับตัวไป
เดี๋ยวจะมา
ยังครับแล้วยังติดต่อไม่ได้เลย
ยังติดต่อไม่ได้ครับ
ตอนเช้า
ต้อง
ตอนเช้าครับ
เดี๋ยวเอาไปขังไว้ก่อนนะครับ
ไปขังไว้ไหน
ก็จะใส่รถไว้ก่อนครับ
มันก็สู้ครับตอนโยนผ้าครับมันก็สู้อยู่ครับ
แต่เราก็ใช้วิธีเทผ้า
ปิดตาไว้ก่อนครับ แค่ไม่ผ้ามันหลุดตามัน ไม่ให้มัน
อ๋อต้องผูกปิดตาไว้
เพราะว่ามันเห็นแล้วมัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ปิดตามันได้แต่อย่าปิดจมูกมันนะ เอาแล้ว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 จับดิ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไปจับเลยนะ กดเลย จับนะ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 